หัวข้อถัดไป นะครับเป็นการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า ด้วยคุณสมบัติ ความเป็นเชิงเส้น หรือวงจรที่มีคุณสมบัติความเป็นเชิงเส้นนะครับเทคนิคนี้เราจะไปยืม เราจะใช้นะครับคุณสมบัติที่นักศึกษา เรียนมาแล้วนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง y เท่ากับ kx เมื่อ x คือตัวแปร อิสระ y คือ ตัวแปรตามในวงจรไฟฟ้านะฮะมาดูนะ นั้น นิยามของวงจรเชิงเส้นคืออะไรก็คือวงจรที่ประกอบด้วยแหล่งจ่ายอิสระแล้วองค์ประกอบ เชิงเส้นต่างๆซึ่งเราสามารถสร้างสมการหรือหาความสัมพันธ์ได้โดยใช้กฎของโอห์ม กฎของเคอร์ชอฟ นะเราจะได้ความสัมพันธ์ในรูปสมการนี้ โอเคไหมนะ พูดง่ายคืออะไรครับ ผลรวมนะครับผลรวม นะ นะ ขององค์ประกอบแต่ละส่วนในวงจรนะครับเท่ากับ F เมื่อ F คือผลรวมทั้งพิชิตของแรงดัน นะเมื่อ A หนึ่ง A สอง A สาม ไปจนถึง A ตัวที่ N เป็นสัมประสิทธิ์ค่าคงที่ มีค่าเป็นศูนย์หรือเป็นบวกหนึ่งหรือเป็นลบหนึ่งนะฮะก็เหมือนกับที่เราไล่ เค วี แอล มาแหละนะครับมันเป็น summation ของแรงดันนะฮะอ่ะพิจารณา วงจร สองจุดสองสอง นะฮะลูปปิดนะครับลูปปิด นะ พบว่าอะไรครับถ้าเราล้อหรือเราอาศัยคุณบัตร เค วี แอล เราได้อะไรครับ summation ของแรงดันใน ลูปปิดเท่ากับศูนย์นักศึกษาได้อะไร นะครับ ในลูปนี้มี องค์ประกอบกี่ตัว องค์ประกอบแรงดันกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมอย่างที่เราเรียนมานั่นหมายความว่า ผลรวมของไอ้พจน์แรงดันทั้งห้าพจน์นี้จะเท่ากับศูนย์นะครับเอาไล่ดูเลย ไล่ตามอะไรฮะ ไล่ตามนี่แล้วกันนะครับตามเข็มแล้วกันปึ๊บนะอ่าลองดูไล่ตามไล่ไปด้วยกันแล้วพบว่าอะไร เข้ามาเจออะไรครับปึ๊บเข้าเจออะไรครับเจอลบอ่าลบ วี จี หนึ่ง เข้าไปเจออะไรครับ เจอบวก บวก วี หนึ่ง เข้ามาเจออะไรครับวิ่งมาเจออะไรฮะ บวก วี สอง เข้ามาเจออะไรครับ เจออะไรครับ บวก วี จี สอง สุดท้ายมาครบลูปโดยผ่านอะไรครับ เจอลบลบ วี สาม เท่ากับศูนย์ นะฮะจัดรูปใหม่ใช่ไหม ย้าย วี จี หนึ่ง ย้าย วี จี สอง นะครับไปขวามือก็จะได้พจน์นี้ ปึ๊บนะ เทียบกับอะไรครับนักศึกษาเทียบกับอะไรครับ เทียบสมการนี้นะครับ กับสมการบน ใช่ไหม นั่นหมายความว่าวงจรในลูปปิดใดๆนะครับในวงปิดใดๆเมื่อหาผลรวมแรงดันแล้วมันจะ มีค่าเป็นไปตามสมการด้านบนเลยนะฮะเมื่อ เอ หนึ่ง กรณีนี้คืออะไรครับคือหนึ่ง เอ สอง เป็น หนึ่ง เอ สาม เป็นลบหนึ่งนะฮะ นะครับ งั้น ชุดนี้ นะ รวมขององค์ประกอบในวงจรโดยลูปปิดจะเท่ากับผลรวมทางพีชคณิตของแรงดัน โอเค บอกก่อนนะครับ นะฮะ งั้นถ้าเราจะมองหรือนำคุณบัตร ความเป็นเชิงเส้นเราพบว่า y y เท่ากับ เค เอ็กซ์ มาใช้ apply นะครับ มาใช้ apply ในวงจรนี้นะครับ นะฮะ พบว่าอะไรถ้าผมมองว่า นะครับ ก้อนนี้ นะเป็นผลรวมของแรงดันในองค์ประกอบของรูปปิดรูป สองจุดสองสอง เท่ากับผลรวมทางพีชคณิตนะครับของแรงดัน วี จี หนึ่ง ลบ วี จี สอง นะ ถ้าวงจรนี้มันเป็นสมการภายใต้เครื่องหมายเท่ากับสองข้างเท่ากันนั่นหมายความถ้าผมเพิ่มก้อนนี้หรือก้อนขวามือเพิ่มเป็น k เท่า โอเคไหม ตัวแปรตามนะครับตัวแปรตามนะฮะ v ก้อนนี้พจน์นี้นะครับก็ต้องเพิ่มเป็นอะไรครับ k เท่าเช่นกันเหมือนกับแมทนะครับเหมือนคณิตศาสตร์ที่นักศึกษาเอาค่าที่คูณตลอด คูณทั้งสมการคูณซ้ายคูณขวาคูณ ด้วยค่า k เดียวกันผลการกระทำไม่เปลี่ยนสมการไม่เปลี่ยนสมการไม่ผิด เมื่อเอามา apply ในวงจรไฟฟ้าพบว่า ถ้าก้อน วี จี แรงจ่าย วี จี หนึ่ง ลบ วี จี สอง มีค่าเพิ่มขึ้นมี k เท่า นะฮะมันจะส่งผลให้อะไรครับ ผลรวมของแรงดันที่ตกค่อมในวงจรนั้นๆจะมีค่าเพิ่มเป็น k เท่าเช่นกันนะครับหรือ จากสมการนี้นะครับสมการนี้ ถ้านักศึกษาเอา k คูณตลอดเนี่ย k คูณตลอดมันก็คือสมการนี้ นะครับ ไม่ผิดเลยเหมือนกันทุกประการเลยนะครับงั้นคุณสมบัตินี้เดี๋ยวเราลองเอามาใช้ประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าที่มีคุณสมบัติเป็นเชิงเส้น นะครับตัวอย่าง สองจุดห้า ให้นักศึกษาใช้คุณสมบัติความเป็นเชิงเส้นวิเคราะห์หา วี หนึ่ง ของวงจร ladder นี่ วี หนึ่ง นะครับว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับวงจรแบบนี้นะเห็นนะคล้ายๆนะครับเขาเรียกวงจร ladder หรือมันก็คือวงจรขั้นบันไดเหมือนบันไดขั้นบันไดใช่ไหมเนี่ยบันไดนะ มีอะไรครับง่ายกำหนดให้แหล่งจ่ายมีค่า วี จี เอส วี จี มีค่าเป็น สี่สิบห้า โวลต์นะครับ แรงดันตกคร่อม V แรงดันตกคร่อม หนึ่ง โอห์มเป็น วี สี่ แรงดันตกคร่อม อาร์ สาม โอห์มเป็น วี สอง แรงดันตกคร่อม อาร์ ห้า โอห์มเป็น วี สาม แรงดัน R ตกคร่อมชุดนี้กับชุดนี้เป็น วี หนึ่ง โอเคนะนะ เดี๋ยวเรามาทำผมเรามาทำ ไปด้วยกันนะครับ เหมือนกันในตัวอย่างแต่ว่าเดี๋ยวผมมาทำอีกหน้าหนึ่งให้ดูไปด้วยกันนะครับ มีอะไรบ้าง นะฮะผมเขียนใหม่วงจรใหม่นะครับ บวกลบ วี จี เท่ากับ สี่สิบห้า โวลต์นี่คือแหล่งจ่ายนะครับปึ๊บ มี R ตัวหนึ่งปึ๊บนะครับ นะ R ตัวหนึ่งปึ๊บ แต่ R ตัวนี้หนึ่งโอห์ม R ตัวนี้นะครับห้าโอห์ม นะครับ R ตัวนี้สามโอห์มนะครับ ฟืบ หนึ่งโอห์ม โอเคนะ ปึ๊บสิ่งที่โจทย์จะหาคือ R ตรงนี้ นะ เศษหนึ่งส่วนสองโอห์มนะครับโจทย์ให้หาตัวนี้นะครับ บวกลบ วี หนึ่ง เท่ากับเท่าไรนะฮะ นะครับอ่าความเป็นเชิงเส้นนะ ถ้าดูแล้ว อาศัยคุณบัตรความเป็นเชิงเส้นของวงจรนะครับนะเราพบว่าอะไรครับ วี หนึ่ง เนี่ย วี หนึ่ง เนี่ยจะมากน้อยมันขึ้นกับ วี จี นะครับถ้า วี จี ปรับมาก วี จี ปรับไปมากปึ๊บมากขึ้น วี หนึ่ง ก็ต้องมากขึ้น ในทางกลับกันถ้า V วี จี น้อยลง ปรับให้น้อยลง วี หนึ่ง ก็ต้องน้อยลงโอเคนะเราจะใส่ความสัมพันธ์นี้โดยไล่จากความเป็นเชิงเส้น นะอ่าดูขั้นตอนนะครับ นะฮะขั้นตอนแรกนะครับ ผมสมมุติเลยสมมุติให้ วี หนึ่ง นะครับสมมุติให้ วี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง โวลต์ลองดูนะครับถ้าสมมติสมมุตินะครับนี่สมมุติ สมมุติ นะฮะ วี หนึ่ง เท่ากับหนึ่งโวลต์นะถ้าตรงนี้เท่ากับหนึ่งโวลต์ปึ๊บหนึ่งโวลต์โอเค กำหนดให้กระแสตรงนี้หนึ่ง I เป็น ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง ผมถามว่า ไอ หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่จากกฎของโอห์มจำได้ไหมกฎของโอห์ม โอห์ม ลอ I เท่ากับอะไรครับ I เท่ากับ V ส่วน R I คือ I หนึ่งตัวนี้ V คืออะไรครับ V หนึ่งนะครับ I V หนึ่งเท่าไหร่ครับหนึ่งโวลต์ R คือเศษหนึ่งส่วนสองโอห์มคำตอบ ถ้า V หนึ่งเท่ากับหนึ่งโวลต์ I หนึ่งก็คืออะไรครับสองแอมป์นะครับนี่ I หนึ่งเท่ากับสองแอมป์ โอเคนะฮะ ถ้าผมกำหนดให้ I สองนะครับ คือกระแสที่ไหลอ่านผ่าน R ตัวนี้ I สองมีค่าเท่าไหร่ครับนะ มีค่าเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ฮะ โวลต์ drop นี้เท่าไหร่ครับโวลต์ drop R ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ใช่ไหมเมื่อกี้เราสมมติว่าเนี่ยนะครับ ให้แรงดันคร่อม R ตัวนี้นะครับหรือแรงดันตัวคร่อม terminal คู่นี้เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งโวลต์ใช่ไหม V หนึ่งเท่ากันเพราะเป็นวงจรขนาน V เท่ากันเป็นวงจรขนานเนี่ย V เท่ากัน เท่ากับหนึ่งโวลต์โอเคนะครับ งั้นจากโอห์ม law เหมือนกันจากโอห์ม law เหมือนกันนะครับ I สองคืออะไรครับ V หนึ่งส่วน R หนึ่งโอห์มนะครับ V หนึ่งคือหนึ่งโวลต์ R คือเท่าไหร่ครับ R หนึ่งโอห์มก็ได้เป็นหนึ่งแอมแปร์งั้นตรงนี้เท่ากับหนึ่งแอมป์โอเค โอเคนะครับ งั้นที่ node นี้ node node หนึ่งให้ผมให้เป็น node หนึ่งแล้วกันนะ node หนึ่ง node หนึ่งนะฮะ มีกระแสไหล I หนึ่งเท่ากับสองแอมป์ I สองเท่ากับหนึ่งแอมป์นะฮะ ถามว่า I สาม จากกฎของ เค ซี แอล มีค่าเท่าไหร่ครับ นะครับ เค ซี แอล บอกว่าอะไรครับไหลเข้าเท่ากับไหลออกไหลเข้าเท่ากับไหลออกงั้น จาก เค ซี แอล ได้อะไรครับ I สามเท่ากับ I หนึ่งบวก I สองใช่ไหมนะ นะครับ I หนึ่งเป็นสอง I สองเป็นหนึ่งเท่ากับสามแอมแปร์ นะครับ I สามเท่ากับสามแอมป์ โอเคนะครับ งั้น มีกระแสไหลผ่านนี่ R มี R สามโอห์มถามว่าแรงดันคร่อมมีค่าเท่าไหร่ครับ บวกลบมีค่าเท่าไหร่ให้เป็น V สองในในตัวอย่างนี้ เท่าไหร่ครับ คืออะไรครับ V นะครับ V เท่ากับ I คูณ R งั้น V สองเท่ากับ เพราะฉะนั้น V สองเท่ากับ I สามคูณ R R เท่าไหร่ครับสามโอห์มเท่ากับสามแอมป์คูณสามโอห์มเท่ากับเก้าโวลต์นะครับเก้าโวลต์ V เท่ากับเก้าโวลต์แล้วนะครับผมขอลบบางอันไปทั้งงงเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนะครับ ปึ๊บนะครับเดี๋ยวลบก่อนนะ นะครับ บวก บวกลบ วี สอง เท่ากับเก้าโวลต์ละนะครับช่องนี้คือเก้าโวลต์ เก้าโวลต์โอเคนะ ถัดมานะครับ เนี่ยเก้าโวลต์นะครับเนี่ยเก้าโวลต์เนี่ยหนึ่งโวลต์ โอเคไหมเมื่อกี้ที่เราหามา มันถามว่าแรงดันที่คอม terminal คู่นี้มีค่าเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่ครับ นะมันคู่นี้คือเท่าไหร่ครับนี่ฮะนี่นะฮะนี่เก้าโวลต์นะครับนี่เก้าโวลต์นะครับ บวกกับเท่าไหร่ครับ หนึ่งโวลต์งั้นตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ บวกลบ สิบโวลต์นะครับ งั้น วี สาม มีค่าเท่ากับสิบโวลต์นะจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเราทราบว่าแรงดัน ที่คอม terminal คู่นี้หรือคอมคู่ ขั้ววงจรที่มันต่อขนานกันแรงดันมีค่าเท่ากันตลอดถ้านี่นะครับนี่เก้าบวกนี้เป็นอะไรครับบวกหนึ่งนะครับนี่เป็นสิบ โอเคนะครับอัน วี สาม เท่ากับสิบถามว่า นะครับ I ตรงนี้นะครับ I นี่ I I ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ ไอ สี่ นะครับมีค่าเท่าไหร่ นะครับ มี V นะครับหาร R ก็คือ I กฎของโอห์มเหมือนเดิมนะครับ วี สาม เพราะฉะนั้น ไอ สี่ นะครับโอห์มจากโอห์ม รอนะครับ V อ่า I อะไรฮะ ไอ สี่ เท่ากับ วี สาม หาร อาร์ ห้า โอห์ม วี สาม ที่สิบโวลต์หาร อาร์ ห้า โอห์ม ไอ สี่ คือ สอง แอมแปร์ ไอ สี่ คือ สอง แอมแปร์นะครับ ไอ สี่ เท่ากับ สอง แอมป์นะครับ โอเคนะครับนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ลบไป ไอ สอง ไอ สาม เท่าไหร่ครับ ไอ สาม ที่เราหามาแล้ว ไอ สาม เท่ากับเท่าไหร่ครับ ไหลเข้านะครับไหลเข้าไหลเข้าโหนดนะครับไหลเข้าโหนดนี้เท่ากับไหลออกนะครับเมื่อกี้มีค่าเป็นสาม ไอ สาม นะครับไหลเข้ามาสามแอมป์ไหลออกเป็นหนึ่งแอมป์นะครับกับสองแอมป์นะครับตาม เค ซี แอล งั้น ถามว่าถ้ากำหนดให้ ไอ ห้า ไอ ห้า ฟืบนี่ ไอ ห้า คือกระแสไหลเข้าโหนดนี้ นะครับไหลออกเป็น ไอ สาม ซึ่งมีค่าเท่ากับสามแอมป์ไหลออกเป็น ไอ สี่ ซึ่งมีค่าเท่ากับสองแอมป์จาก เค ซี แอล ก็ได้เราได้อะไรครับ ไอ ห้า ไหลเข้าเท่ากับนะครับผลรวมของกระแสไหลออก ไอ สาม นะครับ ไอ สาม บวก ไอ สี่ นะครับ มันได้ ไอ ห้า นะครับ ไอ ห้า เท่ากับ ไอ สาม บวก ไอ สี่ เท่ากับ ไอ สาม เมื่อกี้สักครู่นี้ สาม แอมป์ ไอ สี่ สักครู่นี้เท่าไหร่ครับ สอง แอมป์ นั้น ไอ ห้า คือ ห้า แอมป์ โอเคนะครับ นะ ไอ ห้า เท่ากับ ห้า แอมป์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ไอ ห้า ห้า แอมป์ ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง โอห์ม V ตัวคอม R นี้เท่าไหร่ครับ ก็คือ วี สี่ ในตัวอย่างนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือเท่ากับ วี สี่ จากกฎโอห์ม V เท่ากับ I นะครับ I ตัวนี้คูณ R นะครับ วี สี่ เท่ากับ วี สี่ เท่ากับ ไอ ห้า คูณ อาร์ หนึ่ง โอห์ม ห้า แอมป์ นะครับ คูณ หนึ่ง โอห์ม ก็เท่ากับ ห้า โวลต์ นะ นี่ได้ละนะครับ นี่ ห้า โวลต์ วี สี่ เท่ากับนะครับ ห้า โวลต์ อ่ะผมลบก่อนนะ เดี๋ยวจะเละแล้วเนี่ย วี สี่ นะครับปึ๊บ โอเคนะครับ นี่คือ วี สี่ ฟืบนี่ บวก วี สี่ เท่ากับ ห้า โวลต์ บวกลบ นะ งั้นถามว่าแรงดันคร่อม terminal คู่นี้มีค่าเท่าไหร่ครับ ถ้าสมมุติให้ วี หนึ่ง เป็น หนึ่ง หนึ่ง โวลต์นะครับ ไล่กลับมาเรื่อยนะครับ เราพบว่า V drop ที่ R ห้า โอห์ม วี สาม เท่ากับ สิบ โวลต์นะครับ V drop ส่วนนี้นะครับ เท่ากับ ห้า โวลต์ เพราะฉะนั้นถ้านะครับ วี หนึ่ง เป็น หนึ่ง โวลต์ มันจะเกิดจากตรงนี้ เกิดให้ตรงนี้เป็น สิบ นะครับ มาจาก วี สี่ เป็น ห้า นะฮะ หรือ วี จี V V ตรง V ตัวคร่อม node คู่นี้นะครับ node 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 A กับ node B เนี่ยนะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือ วี สี่ บวกด้วย วี สาม นะครับ หรือ V อะไรครับ วี เอ บี คือ วี จี นั่นแหละนะครับ มันสรุปว่าถ้า วี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง โวลต์นะครับ มันต้องเกิดจาก วี จี นะครับ ซึ่งเท่ากับ V อะไรวะ วี สี่ บวก วี สาม นะครับ เท่ากับ ห้า โวลต์ บวก วี สามสิบ โวลต์นะครับ เท่ากับ สิบห้า โวลต์ นั่นหมายความว่านะครับ นั่นหมายความว่า หมายความว่า ถ้า วี จี เท่ากับ สิบห้า โวลต์ มันจะส่งผลให้เกิด วี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง โวลต์ แต่ในวงจรเราพบว่าอะไรครับ ในวงจรแต่ ในวงจรนี้เราพบว่าอะไรครับ วี จี เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า โวลต์นะครับ หรือกี่เท่าครับ หรือ สาม เท่าของ สิบห้า โวลต์นะครับ นะ หรือเพิ่มเป็นกี่เท่าครับ เพิ่มเป็น K เท่าเมื่อ K เป็น สาม นะครับ K เป็น สาม สาม สามคูณสิบห้า คือ สี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้น วี หนึ่ง ก็ต้องมีค่าเป็นอะไรครับ เป็น K เท่าของอะไรครับ ของ หนึ่ง โวลต์เหมือนกันเมื่อ K เป็น สาม นะครับ ก็คือ สาม โวลต์ อันนี้คือคำตอบนะครับ อันนี้คือคำตอบ โอเคนะครับ อันนี้คือเราอาศัยคุณบัตรความเป็นเชิงเส้นหรือมาจากนิยามที่นักศึกษาคุ้นเคยอยู่แล้วคือ y เท่ากับ k เท่าของ x นะครับ ถ้า k มากขึ้นเท่าไหร่นะครับ y ก็ตามมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โอเค